ภูมิใจมากๆแบบที่พี่มิวไป
ครับ
fashion week คือแบบ
เนาะ
ภูมิใจมากจริงๆแบบ แล้วแบบเห็นเขาตั้งแต่แบบเพิ่งเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยเราเลยแบบ cheer up เขาตลอดว่าแบบเรารู้สึกว่าเลิฟแบบอาจจะไม่ใช่สายแฟร์ขนาดนั้นเรารู้สึกว่าพี่มิวว่าแฟชั่นมากๆแฟชั่นกว่าเลิฟอีกเลิฟแบบรู้สึกว่าเขามาถูกทางแหละ
อืม ๆ ๆ
อืมเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วเราก็แบบพร้อมผลักดัน
อืม
แบบไม่ว่าพี่มิวจะอยู่ในจุดไหนเลิฟก็แบบรู้สึกว่าพร้อมที่จะผลักดันไปให้สุดแบบสุดทางที่แบบจะไปอะไรเงี้ย
คือจริงๆเราเราอาจจะมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันแต่หนูคิดว่าอ่ะระหว่างทางเราอาจจะสนุกกับอะไรหลายๆอย่างหรืออาจจะเราอาจจะแวะมาเจอกันบ้างทำงานด้วยกันบ้างแต่หนูคิดว่ามันก็อาจจะเป็นความทรงจำดีๆอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้กันไปด้วยค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็น part ที่แบบหลายปีอะใหญ่มากๆในชีวิตนะ
อืม
มันคือ part แบบ first jobber
อา ๆ
แล้วก็แบบถ้าในอนาคตแบบสมมติว่าเราต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบ big memory
อืม
อืมอืมอืม
ในแบบสมอง
ครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าเลิฟตายแล้วแบบมันจะมีเจ็ดวิในการที่แบบ reflect แบบไฮไลท์ของชีวิตอะรู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องมี part นี้ในนั้น
อืม
อืม